เจริญพร วันนี้มีคำถามจากคุณโยมท่านหนึ่งมาว่า ผมดีใจที่ได้โพสต์และแชร์ธรรมะให้เพื่อนๆรับทราบ อย่างนี้ได้บุญไหมครับ ได้คุณโยม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่า สัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมทานนะชนะการให้ทั้งปวง เลิศกว่าการให้อย่างอื่นเลยนะ เพราะเราให้อามิสทานให้ข้าวของเขาใช้แล้วก็หมดไป แต่ให้ธรรมทานเนี่ยเป็นการให้ข้อคิด ให้หลักแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ประเสริฐ เขาไปทำตามแล้วก็เกิดบุญกุศลติดตัวเข้าไป และเป็นนิสัยข้ามชาติด้วย เรียกว่ากินใช้เท่าไหร่ไม่รู้จักหมดเลย งั้นคุณโยมจะโพสต์ธรรมะด้วยตัวเอง นั่นก็ให้ธรรมทาน หรือว่าเอาธรรมะเห็นว่าเออดีนะ แล้วแชร์ต่อๆกันไป เราก็ได้บุญมหาศาลเลย เจริญพร